สภาพจิตใจแย่ค่ะ ล่าสุดบุ๋มเองก็ได้มีจิตแพทย์นะคะ ดูแลยันสภาพจิตใจอะคิดดูแล้วกันองค์กรทำดีเราทำงานกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลายคนคือตอนนี้กลายเป็นซึมเศร้าภาพที่เขาดูน้ำท่วมอะอยู่หน้าบ้านอะนั่งอยู่ตรงระเบียงบ้านอะ แล้วมองเวิร์แบบเวิ้งว้างไม่มีความช่วยเหลือเข้าไปอะ อันนั้นอะคือสภาพจิตใจที่แย่สำหรับพวกเขาแล้วพอเราเลยไม่ได้ลงพื้นที่จริงๆเราถึงเห็นสภาพจิตใจพวกเขาเราถึงรู้ว่าเขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากค่ะศูนย์พักพิงอ่ะมีอยู่ประมาณเกือบ200 คนซึ่งมีคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เด็กเยอะมากน้ำสะอาดก็ไม่มี เขาไม่ได้อาบน้ำตอนช่วงแรกๆนี่ช่วงแรกๆอยู่กับเทียนนะคะ4 วันเต็มๆข้อเสียของบุ๋มคือบุ๋มถ่ายรูปไม่เก่ง บุ๋มไม่ค่อยถ่ายรูปลงเท่าไหร่เพราะว่า เวลาลงน้ำทีมงานเราลงอยู่ในน้ำค่ะเพื่อเอาของใส่เรือให้ได้มากที่สุดเราต้องการของถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด ดังนั้นทีมงานไม่สามารถควักมือถือมาถ่ายรูปได้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นเนี่ยโปรเจกต์ของอย่างการทำงานของน้ำท่วมขององค์กรทำดีนะตอนนี้ที่คนรู้อะเรายังลงพื้นที่อยู่นะคะอย่างเมื่อเช้าเราก็ดูแลที่พะเยาเนาะแล้วก็มาของหนองคายต่ออะไรเงี้ยหลังจากที่เชียงรายแต่เชียงรายเนี่ยเราก็ยังดูแลพื้นที่ในโรงครัวต่างๆที่ยังมีผู้ประสบภัยอยู่อย่างหลังจากนี้เราจะมีการฟื้นฟู50 โรงเรียนเลยนะคะ50 โรงเรียน
50แล้ว
นะคะ50 โรงเรียนนะคะที่จะดูในพื้นที่น้ำท่วมต่างๆซึ่งแต่ละโรงเรียนก็เกือบหลักแสนนะคะ ที่เราต้องใช้งบกันดังนั้นยังไม่รวมกับเสื้อผ้าเด็กเด็กเด็กอีก มันคือสิ่งที่เราต้องสู้กันต่อค่ะเพราะว่าหลังน้ำท่วมอ่ะเราตอนน้ำท่วมว่าหนักแล้วนะแต่พอไปดูสภาพหลังน้ำท่วมแล้วหนักยิ่งกว่าค่ะเพราะน้ำท่วมคราวนี้มันมาพร้อมโคลนค่ะ
ค่ะ
มันมาพร้อมโคลนมันมาพร้อมเลนมันมาพร้อมกับความเสียหายที่เรียกว่าอย่าเรียกว่าถึง เริ่มต้นใหม่เลยเรียกว่าติดลบดีกว่า
มันต้องฟื้นฟูยังไงบ้างครับ
โอ้โหมันต้องเคลียร์ตั้งแต่ซุงออกไปเลยค่ะเพราะมันมาพร้อมซุงมันมาพร้อมเลนมันมาพร้อมดินแล้วก็บางทีรากฐานบ้านก็ต้องเอาออกใหม่หมดเลยค่ะเพราะอย่างหลายๆพื้นที่อย่างของสุโขทัยเนี่ย
เออ
บ้านคือพื้นบ้านคือมันหายไปหมดเลยค่ะดังนั้นเรายังมีอะไรที่ต้องฟื้นฟูกันอีกเยอะค่ะ
อย่างคนในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจแย่ค่ะ ล่าสุดบุ๋มเองก็ได้มีจิตแพทย์นะคะดูแลยันสภาพจิตใจอะคิดดูแล้วกันองค์กรทำดีเราทำงานกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีจิตแพทย์นะคะในการเข้าไปช่วยเนี่ยเพราะหลายคนคือตอนนี้กลายเป็นซึมเศร้า นะคะอันนี้น่าสงสารมากเลยค่ะเพราะเขามอง คุณต้องเข้าใจว่าภาพที่เขาดูน้ำท่วมอ่ะอยู่หน้าบ้านอ่ะนั่งอยู่ตรงระเบียงบ้านอ่ะ แล้วมองเวิร์แบบเวิ้งว้างไม่มีความช่วยเหลือเข้าไปอ่ะ อันนั้นอ่ะคือสภาพจิตใจที่แย่สำหรับพวกเขาแล้ว หลายๆบ้านมองสภาพบ้านตัวเองที่มันไม่เหลืออะไรเลยแม้กระทั่งตอหม้อ ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรเลย แล้ว ค่าผ่อนรถค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์ มันยังเดินต่อ แต่สิ่งที่สร้างรายได้ให้เขามันไม่มีเลย บางบ้านเฟอร์นิเจอร์ไม่เหลือสักชิ้นค่ะ กลายเป็นบ้านโล่งๆเปล่าๆแล้วแถมยังต้องทำความสะอาดบ้านน้ำสะอาดก็ไม่มี ดังนั้นก็นี่คือสภาพติดลบใช้คำว่าสภาพติดลบของประชาชนในพื้นที่ค่ะ ทีนี้พอเราเลยไปได้ลงพื้นที่จริงๆเราถึงเห็นสภาพจิตใจพวกเขาเราถึงรู้ว่าเขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากค่ะอีกเยอะมากอย่างเมื่อวานเนี่ยผมดูแลศูนย์พักพิงเนาะที่ในศูนย์พักพิงอ่ะมีอยู่ประมาณเกือบ200คนซึ่งมีคนแก่ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เด็กเยอะมากกลายเป็นว่าน้ำสะอาดก็ไม่มี เขาไม่ได้อาบน้ำตอนช่วงแรกๆนี่ช่วงแรกๆอยู่กับเทียนนะคะ4 วันเต็มๆแล้วตอนนี้อุปกรณ์เครื่องครัวอาหารสดบุ๋มก็ต้องส่งกันทุกๆวันค่ะหลายคนก็คงจะรู้ว่าถ้าคุณทำกับข้าวถ้าคุณเป็นแม่ครัวใหญ่หรือทำร้านอาหารคุณจะรู้ดีว่าค่าใช้จ่ายแต่ละวันมันประมาณขนาดไหนแล้วเราดูทั้งหมด3โรงครัวใหญ่ค่ะ3โรงครัวใหญ่ค่ะเราดูแลคนเยอะอยู่มากค่ะ
กับความช่วยเหลือที่ สำหรับพี่น้องๆที่ช่วยโอนเงิน ครับพี่บุ๋มอยากบอกอะไร
โอ้อยากจะบอกว่าเอางี้นะตั้งแต่ทำองค์กรทำดีมา10 ปีนะ นี่คือครั้งแรกที่ไม่เข้าเนื้อค่ะ
โอ้
เพราะทุกคนจะรู้ตั้งแต่โควิดใช่ไหมถ้าเกิดคุณได้ตามผมตั้งแต่โควิดอ่ะโควิดผมจ่ายไป5 ล้านอ่ะถูกไหมคะแล้วมาก่อนโควิดช่วงน้ำท่วมอ่ะอย่าลืมนะคะว่าน้ำท่วมเนี่ย ไม่ใช่แค่แม่สายนะเราองค์กรทำดีเราอยู่ดูแลมาตั้งแต่เทิงแม่ต๋ำมันเดือนกว่าแล้วนะคะ แล้วจากเทิงแม่ต๋ำไปแพร่ไปน่านไปสุโขทัยไปอยุธยากลับมาขึ้นแม่สายต่อแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่หนองคายซึ่งเดี๋ยวหลังจากเนี้ยบุ๋มต้องบินไปหนองคายต่อ เราดูแลมาเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วนะคะที่เราแช่น้ำกันมาเนี่ยนะคะแล้วค่าใช้จ่ายคือเยอะมากค่ะที่เราต้องดูแลในแต่ละวันดังนั้นนี่คือครั้งแรกค่ะที่ไม่เข้าเนื้อแค่นั้นเองบุ๋มใช้คำนี้เลยที่ผ่านมาคือเงินบุ๋มหมดคุณคะรถที่วิ่งเนี่ยช่วยคนเนี่ยหรือคนลากเรือดิฉันไม่ได้วิ่งด้วยโซลาร์เซลล์ค่ะดิฉันต้องวิ่งด้วยน้ำมันนะคะผัดกับข้าวทำโรงครัวเป็นพันๆกล่องต่อวันเราต้องใช้น้ำมันเราต้องใช้แก๊สค่ะค่ากล่องกับใส่ข้าวอ่ะถูกไหม หลายคนบอกค่าใช้จ่ายอะไรมั่งเหรออะไรอย่างเงี้ยไอคนที่ถามอะไม่ได้บริจาคหรอกผมเชื่อ แต่คนที่บริจาคเขาไม่พูดหรอกค่ะเพราะเขารู้ว่าเราทำอะไรบ้างเขาดูตางานของบุ๋มได้หลายวันข้อเสียของบุ๋มคือบุ๋มถ่ายรูปไม่เก่ง บุ๋มไม่ค่อยถ่ายรูปลงเท่าไหร่เพราะว่า เวลาลงน้ำทีมงานเราลงอยู่ในน้ำค่ะถ้าเกิดคุณตามภาพดูขององค์กรทำดีเราอยู่ในน้ำเพื่อเอาของใส่เรือให้ได้มากที่สุดเราต้องการของถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด ดังนั้นทีมงานไม่สามารถควักมือถือมาถ่ายรูปได้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นบางทีอะค่ะแต่สิ่งที่เราเจอก็คือเราได้รับของจากหลายๆหน่วยงานจากทั้งภาครัฐและเอกชนเอาของมาให้เราเพื่อเราในการส่งต่อตอนนี้บนดอยต่างๆเราส่งของถึงแล้วนะคะ เรามีมอเตอร์ไซค์วิบากนะคะเรามีรถออฟโรด ทีมที่เขามาเป็นอาสาสมัครให้กับเรามาร่วมกับองค์กรทำดี ทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเอาลองงี้ บุ๋มก็เลยไม่ได้โพสอะไรเพราะว่าตอนนี้บุ๋มไม่สนดราม่าค่ะ แต่เราจะสนว่าประชาชนได้อะไรมากกว่า
ตอนนี้ทีมที่แม่บุ๋มที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ประมาณกี่ชีวิตคะทีมของแม่เองเนี่ยรวมอาสาสมัครด้วย
เกือบเอางี้ถ้าทีมขององค์กรทำดีเกือบ100ชีวิต แต่ถ้าทีมอาสาสมัครอะตอนนี้พูดไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะมันเยอะมากว่ามาเป็นบริษัทบ้างมาเป็นโรงมหาลัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นหน่วยงานในการล้างบ้านล้างโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเรารับตรงนี้หมดเลยค่ะแต่เราก็จะต้อง support ในเรื่องของอุปกรณ์ถูกไหมน้ำยาทำความสะอาดอะไรค่าเดินทางของพวกเขาค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแลพวกนี้หมดเลยค่ะ
ก็เรียกว่ายังเขาเรียกว่าอะไรยังต้องการอยู่เรื่อยๆเนาะแม่ ตอนนี้หลักๆหลักๆเลย
ยังต้องการเอางี้ถ้าน้ำยังท่วมอยู่เราก็ยังไปเรื่อยๆของพวกเราเนาะเอาใช้อย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมช่วยแต่เชียงรายเหรอแล้วพื้นที่อื่นไม่เดือดร้อนเหรอถูกไหมคะเราจะตอบประชาชนยังไงทุกที่เดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือหมดแม้กระทั่งพื้นที่ที่แห้งไปแล้วอย่างสุโขทัยอยุธยาหรือว่าแม้กระทั่งเทิงแม่ต่ำหรืออะไรเงี้ย ความเสียหายมันยังอยู่ค่ะความเสียหายมันยังอยู่มันไม่ใช่ว่าน้ำแห้งแล้วแล้วจบค่ะเรายังต้องช่วยเขาต่อค่ะยังไงก็เอางี้ผมอยากขอบคุณมากกว่าอยากขอบคุณทุกพลังค่ะ บาทหนึ่งของคุณ100 บาทของคุณ1 ล้านบาทที่คุณให้มามันคือพลังอันยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่าเรือเราพังรถเราพังพังกันเป็นคันๆค่ะหลังจากที่ทำงานนี้กันมาเราเลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรไปสำคัญไปกว่าความน้ำใจของทุกคนที่ให้กับบุ๋มแล้วค่ะขอบคุณมากๆที่คุณเชื่อในตัวบุ๋มขอบคุณมากๆที่เชื่อในองค์กรทำดีในการที่เราจะส่งต่อทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ให้ถึงพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ